สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่เจโอวันนะ Official นะคะ วันนี้เรามาที่นี่ค่ะ สถานที่สวยงามนะคะ มาส่งคุณครูค่ะ มาส่งคุณครู ร้อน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 
ได้บ่
เดี๋ยวพ่อถ่ายอันนี้ อันนี้เดี๋ยวเอา8 นาทีอ่ะไม่เอา8 นาที เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปตรงนี้ให้แม่ครับ นี่ค่ะร้านกาแฟสวยหรูมาพ่อมาเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้ ไม่กล้องพ่ออยู่ไหนเอากล้องพ่อไป อันนี้อัดคลิปอยู่ มือกล้องสุดหล่อ <laughs> เขินดิ
เอาแนวไหนครับ
เนี่ย
เอาแนวตั้งด้วยเอาแนวนอนด้วยลูก เดี๋ยวเอาหมุนไปทางนี้ก่อน
หนึ่ง สอง ครับ หนึ่งสอง ผมต้องขยับไปฝั่งนี้ครับ
เอา มา
บ่สมดุลติ
ครับ
อันบอด balance บ่
หนึ่งสอง เปลี่ยนท่าครับ
อืม
อย่างนี้นี่ทำเป็นไหม <laughs>
นี่ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ แสดงว่าเป็นสวนอะไรเนี่ยสวนปาล์มเหรอ ข้างล่าง เป็นสวนปาล์ม ฮะ โอเค พ่อได้มา บริเวณสวยงามมากนะคะ สวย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  โอเค โอเค อุ้ยดอกไม้ ดอกไม้ก็สวย นี่ค่ะ มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้สวยงาม อุ้ยงามงามพี่น้องวิวเพิ่น อันนี้อยู่อำเภออะไรพ่อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวยงาม สวยงาม นี่ดอกไม้ อันนี้อยู่ที่ไหนนะตรงเนี้ย
ตรงนี้เป็นโพนสูงค่ะ
โพนสูง
ด่านซ้ายค่ะ
โพนสูงด่านซ้ายนะครับ ถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะคะ บรรยากาศดีนู่น ฝั่งโน้นเป็นภูเขา เนินเขาเล็กๆค่ะ สวยงาม สวยงาม ช็อกโก้ เวิร์กช็อป Coffee Cafe Shop เอ้า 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 ร้อนร้อน เดี๋ยวเป็นไข้ลูก แดดแรงมาก อันนี้แดดแรงมาก
แก้วของแดดครูอาร์ม
อ๋อ อันนี้ลูกสาวครูอาร์มเหรอ ยินดี ยินดีด้วยนะ ได้กลับบ้าน อบอุ่นแล้วค่ะ อบอุ่นแล้ว อุ้ย อ่อนช้อยสวยงาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่อนช้อยสวยงาม กุลสตรี ร่มไม้กำลัง เขาน่าจะสร้างใหม่ค่ะ ร่มไม้ยังน้อยอยู่ โอ้ นี่มีสนด้วยค่ะ ข้างหน้าเป็นสน ติดถนนใหญ่นะคะ งามงามพี่น้อง งาม เดี๋ยวพาเลาะ ย่างเลาะด้านหลัง เพิ่นมีหยังแด่ โอ้ ข้างหลังก็โอเค นี่ ข้างหลังก็โอเค มีดอกไม้นะคะ แดดสวยๆ นะคะ บริเวณพนักงานห้ามเข้านะคะ ดอกไม้น้อย สวยงาม ที่เป็นบ้านพักห้องพักหรือเปล่าค่ะพี่น้อง เป็นหลังๆ ค่ะ นี่ อันนั้นน่าจะเป็นห้องน้ำ ทำได้สวยดีมาก ข้างล่างมีระบบแบบน้ำไหลค่ะ โอ้ บริเวณข้างล่างด้วย สุดยอด สุดยอด สวยงาม สวยงาม ซูมดู มีสระเล็กสระน้อยนะคะ โอ้ แก้วมังกร เฉาๆ แล้ว แก้วมังกร แต่ฝั่งนู้นเป็น น่าจะเป็นปาล์มนะคะ อันนี้ห้องน้ำเหรอคะ อ๋อค่ะ เดี๋ยวไปห้องน้ำดีกว่านะ เราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็น่าจะสวย เพราะว่าที่นี่ดูแล้วสวยงาม นี่มีห้องน้ำผู้พิการนะคะ ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย อุ้ย ลุก พื้นที่ต่างระดับ สวยงามมาก ชอบ ชอบ ขอรูปสักนิดนึง
ผู้หญิงอยู่นี่ เดี๋ยวเรียกสิ
นี่ค่ะ มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ ระบบน้ำ คลิปค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ